สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาติดตามข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลโลกกันครับ มาที่คิมเบอรี่ดาวตบคนเก่งของทีมชาติเยอรมันครับ แน่นอนว่าเธอก็เป็นเพื่อนรักของเพียวกับปุ๋มบิ๋มกับการร่วมทีมซาริเย่ทีมเดียวกันในลีกตุรกีครับ ล่าสุดเธอก็ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการครับว่า เธออำลาทีมชาติเยอรมันเรียบร้อยแล้วก็คือไม่เล่นให้กับเยอรมันในนามทีมชาติแล้ว ก็เคารพการตัดสินใจของเธอครับ แต่ก็เศร้าๆ แล้วก็เสียดายเหมือนกัน เพราะว่าอย่างแอดมินแล้วก็หลายๆคน เชื่อว่ารอคอยคิมเบอร์รี่เล่นในนามทีมชาติ แข่งกับทีมชาติไทยของเรา ที่จะได้เห็นโมเมนต์เพื่อนรักคิมเบอร์รี่เพียวบุ๋มบิ๋มแข่งกันในทีมชาติครับ แต่ยังไงเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเธอ ซึ่งคิมเบอร์รี่เธอยังคงเล่นให้กับลีกสโมสรครับ แน่นอนฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้เธอก็ยังคงลงเล่นให้กับทีมซาริเย่ครับ ซาริเย่ยังคงต่อสัญญาเธอ ก็ขอให้เธอโชคดีในเส้นทางที่เธอเลือกครับ อย่างไรก็ตามยังคงรอลุ้นแล้วก็หวังว่าในอนาคตที่จะถึงคิมเบอร์รี่จะได้มีโอกาสเล่นทีมเดียวกันกับสาวไทยในลีกต่างประเทศอีกนะครับ สู้ๆครับคิมเบอร์รี่เชื่อว่าแฟนๆชาวไทยหลายๆคนก็หลงรักในความ friendly ของเธอเหมือนกันครับ